คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า Kimimaro ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมจำได้ว่ามันน่าจะชื่อนี้นะผมไป search มาเมื่อกี้เลยนะฮะก็น่าจะชื่อนี้นะมั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ไหนอันนี้ไงเนี่ยผม Kimimaro นะครับผมชื่อว่าลิมิมาโร่นะฮะคิริมาโร่ตัวนี้นะผมเป็นตัวจากนารูโตะนะครับมันใช้เป็นเหมือนกระดูกนะแล้วคือตอนที่ผมสุ่มเนี่ยผมสุ่มมาได้สองตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเวลหนึ่งไปรีวิวแล้วกันนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับได้จากการนี่ครับผมแคปซูลนี่นะฮะเปิดแคปซูลเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็น่าจะมีคนได้กันเยอะแหละนะครับผมนี่อันนี้คือหางนะครับผมเวลาเราใส่ไปนะจะเป็นกระดูกออกมาเป็นแคลเซียมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นมาด้านหลังนะครับเวลาเราใส่ไปนะฮะ ส่วนตัว unit ก็เหมือนจะมีกระดูกออกมาจากมาจาก <laughs> มือนะฮะน่าจะมือนะครับใช่ครับน่าจะเป็นมือนะผมไม่เคยดูนารูโตะนะผมก็เลยไม่รู้นะครับว่าเออจริงๆมันเป็นยังไงนะฮะโอเคก็สำหรับตัวนี้นะผมไม่มีไม่มีในสุ่มนะไม่มีในตู้สุ่มนะฮะก็ได้จากแคปซูลอย่างเดียวนะครับส่วนแคปซูลเนี่ยมีฟรีนะครับลง story นะครับผมจะมีเป็นอ่า treasure card นะครับให้ไปเก็บเอานะครับทุกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงมีกล่องหนึ่งอะไรก็ว่าไปไม่เชิงลงแล้วได้การันตีนะครับมันมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการันตีแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบลงไปอะลงไปเรื่อยๆอะฮะมันก็จะมีแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสุ่มได้นะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ตามครับถ้าอยากได้ชัวร์ๆก็ลองเติมดูโอเคเดี๋ยวมาดูที่ stat ของตัวนี้กันดีกว่าครับสำหรับตัวนี้นะฮะนะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับ สี่จุดห้า วิโจมตีหนึ่งทีระยะ สามสิบ ครับ damage อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมค่าวางเนี่ยถูกมากนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับนี่สำหรับตัวนี้นะฮะ Kimimaro นะฮะโอเคไปเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็ เป็นตัวที่ผมลองมาแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่น่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันหาง่ายด้วยนะเอาจริงๆถ้าทุกคนสุ่มนี่มันมีโอกาสได้มันเหมือนกับใครเคยเปิดตู้ที่แล้วอะครับมันจะคล้ายๆกับฮิโซกะพวกอาคาบุโตะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะจ๊ะ นี่เลยสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับซึ่งผมก็ลองมาแล้วแหละนะลองมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันดีขนาดไหนแต่ว่ามันก็ต้องมาให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่ามันดีหรือเปล่า โอเคผมนี่ครับผมก็ฟาร์มเงินละมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะมาเลยครับ โอ้ โอเคทุกคนเห็นวงไหมครับ นี่คือวงของเขานะฮะและใช้เงินน้อยมากครับเรากดวางไปปุ๊บขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะสักครู่พอดีว่าลืมปิดลืมปิดเอ้ยลืมเปิดลืมเปิด ปั๊บขอเสียงด้วยมา นี่ฮะจะพุ่งเข้าไปแทงจึ๊ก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  อ่าโอเคโอเคโอเคก็ สี่จุดห้า วินะครับตีทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ทั้งระยะนะครับตอนวางนะครับแล้วก็ถูกด้วยนะครับ damage นี่อาจจะเบาไปหน่อยแต่พอใช้ได้พอใช้ได้ ขออนุญาตอ่าอัพก่อน อ่าอัพแล้วเดี๋ยวเรามา ขออัพอันนี้สักขึ้นสักสองขั้นก่อนเพราะว่ากันไว้เผื่อเดี๋ยวมันหลุดนะฮะเราจะปรับเป็น large นะครับจริงๆปรับเป็นอะไรก็ได้นะแต่ผมขอปรับเป็น large เพราะว่าผมจะดูว่ามันโจมตีแบบไหนนะฮะ ไม่มีเสียงนะครับผม เนี่ยไม่มีเสียงนะเหมือนจะเอา อ๋อมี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  มันเป็นเสียงแบบเบาๆครับแบบ ใช่ใช่เสียงเบามากคือ เบาจริงครับ ก็เป็นท่าเหมือนใช้แคลเซียมในการแทงนะเออโอเคเดี๋ยวเรามาอัพขึ้นดีกว่า อัพขั้นต่อไปใช้เงินห้าร้อยนะครับโอ้ถูกมากนะครับ damage เพิ่มหกร้อยนะครับก็น่าจะปกตินะ อัพไปหนึ่งขั้นปุ๊บ มันอัพทั้งหมดประมาณสี่ขั้นนะครับประมาณ สี่ห้า ขั้นนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถูกด้วยนะครับแล้วก็เร็วด้วยกว้างด้วย แต่อาจจะดูก่อนต้องดูก่อนว่ามันสู้กระดาษได้หรือเปล่าเพราะว่ากระดาษก็ยังคงโหดอยู่นะสำหรับห้าดาวที่สุ่มหาง่ายด้วยนะฮะ โอเค เราอัพขึ้นไปครับใช้เงินเก้าร้อยครับ damage เพิ่ม หนึ่งพัน นะฮะสองร้อยห้าสิบนะ ดีอยู่ดีอยู่อัพเลยใช้เงินเก้าร้อยเองโคตรถูกเลย ถูกมากนะครับ เนี่ยจิ้ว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 เนี่ยจิ้ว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 ไม่เปลี่ยนท่านะครับ โอเคขอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยวผมขออัพก่อน อ่ามันจะได้มีเงินในการวางแบบเออร์วินแล้วก็วางเป็นก้อนๆนะครับตี นะฮะ นี่ครับทุกคน ก็อัพไปครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าตัวนี้มันมันจะคุ้มหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับ หนึ่งพันแปดร้อย เพิ่ม damage หนึ่งพันหกร้อย ครับ อัพทั้งหมดห้าขั้นนะครับเดี๋ยวจะมีขั้นสุดท้ายนะครับเป็นขั้นอะไรวะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นท่าอะไรวะ มันชื่อว่า Bone Slash นะฮะเป็นใช้กระดูกตีอ่ะเฮ้ยแคลเซียมอีกแล้ว สี่จุดห้า วิตีทีหนึ่งนี่เร็วนะครับเหมือนกับ ตัวไหนนะตัวไฟเลยที่ที่ผมรีวิวไปนะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบยืนพื้น อัพถูกกว่า นะครับถูกกว่า นี่นะฮะโอเคเราอัพเลยครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพิ่ม damage สองพันหนึ่งร้อย เปลี่ยนท่านะครับดูครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร Circle เอ โอ อี ใช่ไหมถ้าเกิดผมอัพเนี่ยขอเป็นแบบ full ได้ไหมสาม สอง หนึ่งผมจำไม่ได้แล้วผมเคยเล่นมาก่อนอันนี้แล้วนะ <laughs> ตัวนี้นะโอเค อัพไป โป๊ะ อ่าเป็น เอ โอ อี แบบกว้างมากครับ โอ้โห มันใช้เหมือนเป็นกระดูกขึ้นมาแทงขึ้นมาครับโอ้แต่กว้างมากกว้างมากทุกคน คือกว้างจริง พอมาดูตรงนี้แล้วแบบเออว่ะกว้างว่ะ และตีเร็วด้วยนะครับ สี่จุดห้า วินะครับทุกคนตัวนี้ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ขออัพนี่ก่อนปั๊ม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  มาอัพขั้นสุดท้ายเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้มาคำนวณกันนะครับว่าถ้าอ่าเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ buff เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะฮะก็ใช้เงินนะครับขั้นสุดท้ายนี่ถูกมากเลยนะครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับอัพไปเลยนะฮะจะเพิ่ม damage สองพันสามร้อย นะครับ ตอนนี้ damage จะอยู่ที่ damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย นะครับถ้าเราเวลหนึ่งนะถ้าเกิดมันเป็นเลเวลที่ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ damage จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคือ ตีเร็วครับ ตีเร็วนะแต่เอ่อเขาเรียกอะไรวงวงที่ตีรัศมีคือมันมันสั้นไปหน่อยแต่วง Circle เอ วี เนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรนะครับตีเร็วด้วยนะครับแล้วก็วางหนึ่งครั้งตอนนี้ผมอยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ใช่ไหม สี่หมื่นสามพัน ผมอัพตัน ประมาณ โอ้มันมันถูกมากประมาณเก้า ไม่ถึงสิ ไม่ถึงไม่ถึงแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับขอ สี่หมื่น ใช่ไหม อ่ะอ่ะ สี่หมื่นหนึ่งปะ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  ประมาณ เจ็ดพัน ปะ เออถูกมากกว่าตัวนี้ถูกจริงครับทุกคน เอาผมอัพให้ตันเดี๋ยว อัพไปเลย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  อ่ะอัพไป อัพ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  ขอลองดูหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอัพแล้ว buff คือวงมันวงมันสั้นนะครับวงมันเล็กนะฮะแต่ว่าตัว Circle นี่คือกว้างมาก อ่าสองหมื่นนะตอนนี้มีสองหมื่นโปะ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 เออประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มาวางเออร์วินครับ อ่าเราวางเออร์วินแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งมันถึงปะ โอเคถึงเนาะโอ้พอดีเลยนะผมวางไม่โคตรพอดีเลยว่ะผมวางเออร์วินหลายๆครั้งไม่พอดีมากเลยโอเคไม่เป็นไร มา นี่นะ เออร์วินกด กด เนี่ยโอ้พอดีเลยอ่ะ กดฮะ damage จะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ย สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยถ้าเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน damage นะครับต่อ สี่จุดห้า นะครับ ถามว่าดีไหมนะฮะในความคิดเห็นผมคิดว่ามันมันวงอ่ะอันนี้มันดีครับ damage ก็ดีพอใช้ได้ดี damage ไม่ดีพอใช้ได้ นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมคิดว่ามันน่าก็จะมันน่าจะ damage โอเคคือดีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครที่อัพเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า damage จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะตอนนี้นะครับผมว่าวงมันวงวงมันวง วงไม่ค่อยกว้างนะครับค่าอัพค่าวางดีมากอันนี้ถูกจริงๆนะครับเป็นตัวที่ถูกมากนะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็สุ่มได้ตัวนี้นะครับ เล่นได้นะครับตัวนี้ตัวนี้วางวางกาวเล่นได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเลือดไหลหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่ลองเนี่ยมันไม่รู้ว่ะแต่มันทำให้มันเบามากผมขอ อนุญาต ขายก่อนขอขายก่อน ผมอยากรู้ว่าเลือดไหลไหม แต่คิดว่าไม่ไม่น่าจะเลือดไหลนะ สักครู่หนึ่งนะ เลือดไหลไหมตีสิ เลือดไม่ไหลนะทุกคน เออปรับไปรัดปรับไปรัด ขอดูอีกทีครับ ถ้าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่น่าเลือดไหลนะไม่น่าเลือดไหล ใช่ไม่เลือดไหล ก็โอเค ประมาณนี้ครับวงอย่างที่บอกครับวงมันเล็กไปนะครับแล้วก็ damage มันก็พอได้นะครับ เนี่ยวงอันนี้วงอันนี้พอดีแต่วงไอ้ไอ้วงที่ระยะในการตีเนี่ยมันมันสั้นไปนะมันเล็กไปใส่ orb น่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าแค่สามสิบเนี่ยผมรู้สึกมันน้อยไปนะครับ damage โอเคนะใช้เงินอัพโอเคเลยนะครับประมาณ หกเจ็ดพัน นี่ดีมากตัวนี้นะครับถูกด้วยนะฮะเป็นตัวยืนพื้นนะครับ โอเคในวิดีโอนี้ใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมไว้กันด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์แล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการรีวิวตัวที่ผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีวิวแบบ เอ่อเขาเรียกลงช่วงไหนนะแต่ว่ารีวิวแบบเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ามาดูกันนะว่าจะเป็น unit อะไรโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย